อุ๊ย
ตัวหนึ่งต้นไม้นู้นตัวหนึ่ง
Enemies ahead!
ตัวนึง
เออแล้วขวาตรง
หมดหมด
หน้าเบียร์มา
สโมกอะตัวหนึ่ง
หมดหมด
หน้าเบียร์มา หลังหิน
เออ
ตลอด
<laughs> วิ่งไม่ทันใครเลย
กูไม่กูไม่ให้นะ
เอ้าโอ้
ให้ไปเมื่อกี้
พี่
เอ้า
โห
ปิงอะไร
ก็ไม่ได้
เหี้ยวับ
กูเก็บของกูวาร์ป
วะเนี่ย
เออวับ
กลับอีกแล้วเป็นอะไรวะเนี่ยไอ้เชี่ย
วิ่งไปที่น็อก
前方に敵がいるよ。
ล่าสุดอะ
เอาดิน้ำมันดิ
สารไปหาพี่ที่
มึงมึงก็วิ่งตัดหน้ากูจัง บอกตัวหนึ่ง
Enemies ahead!
เฮ้ย
อยู่
อ้าวกูโดนยิงจากตรงไหนวะ
ไอ้ฟางไอ้ฟางน้องไอ้ฟางน้องนะอุ้มดิอุ้มมันดิอุ้มมันดิ
ไม่เอาอย่าแกล้งก
อุ้มมันจริงอุ้มมันจริงู
ไม่เอา
สามสามสามปล่อยมา
อย่าอย่าอย่า
ปล่อยมาสามปล่อยมาปล่อยมาจะไป
อย่า อย่า
กูจะดูแลมึงเองฟัง
ไอเบียร์ไอเบียร์มึงโอ้ยเหี้ย
ฟังไม่เป็นไรกูจะดูแลมึงเอง ฟัง เป็น cover ที
แม่งไอเบียร์
ฟังไม่เป็นไรฟังกูดูแลมึงเอง ไปฟังโชค
ไม่
แบบ
ดี
เฮ้ย
มัน
มีคนปะ
โอ้ เหี้ย
ฟังมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาอย่าคานดิ ไป
ไม่ได้ขาน
อย่าคานเอ้าฟังคานไปไหนมานี่
กูไม่ได้ขาน
มานี่
ไอเบียร์เบียร์เลือดกูโลแล้ว
อะไรไม่เป็นไร
อุ้ย
เดี๋ยวชุบตรงนี้ตรงนั้นปลอดภัย
หา
ชั้น
เกินไป
นี่
เก่าแล้ว
มาชุบ
โลงเกิน
ไอ้เหี้ยเบียร์
นี่ถือว่ามึงโดนดีนะนี่ ตาย
เดี๋ยวมึงเจอนะอย่าให้นกนะ
มาได้
前方に敵がいるよ。
ยากว่ะฟาง
เออ ดูดิมึงทำอะไรกูก็ไม่ไม่ตายอ่ะดูดิเออ
เดี๋ยว
คนแบบ
เชี่ยโคตรถึก เอาปะไม่จะเอามาแล้วนะไม่ไหวกับมันละ
ตึกนี้ก็มีนะพี่
前方に敵がいるよ。
โอ้ไปนู่นเลยเหรอ
อืมเอาตึกนี้ละ โอ้โหเชี่ยศพในวายโคตรเยอะ
เนี่ยเต็มพอดี
Head toward this point.
เยอะจริง
เฮ้ยเต็มเลย
เก็บของก่อนเก็บของเหลือก่อน เก็บดีเบียร์ดีกว่า เดี๋ยวมันอยู่ไปตึก
เฮ้ยมันโดดมันโดดลงเสาไปโกดังแล้ว
โกดังสองอะ
อืม
ตายเลย ไอ้เพื่อนมันอยู่ในดูหลังโกดัง มี
Watch out!
เฮ้ยมีตัววิ่ง ไปตัวนึง
Enemies ahead!
เนี่ยดักที่นี่ก่อน
ขวาขวา ขวาหลังโกดัง นั่นเบียร์ในโกดัง
วิ่งเข้าโกดังละ
คน
ชุดแดงชุดแดง
กูยิงซ้ำศพใครมาวะนี่ เอ้าเก็บผิดปืน
มีตัวในตึกเราอะ อ่านไง
สวยฟ้าง สวย
สวย
ดีมากดีมาก
ตายแบบ อืม
ก็อยู่ข้างบน ดาดฟ้า
หนึ่งเยี่ยม
อยู่ไหนอะ
น็อกน็อก
เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้งแล้วสองนิ้วโป้งเอาไปเลยเฮ้ยหน้าเบียร์มี ตึกเบียร์มี
ชั้นสอง
I need consumables.
มันขึ้นไปชุบกันโชค
พี่ของเบียร์มี
ไปไปไป
หน้าเบียร์มี เฮีย เก็บหมดแล้ว
มีอีกนะ
เบียร์หมดแล้วนะ
ล่าสุดสามชั้นเนี่ย
前方に敵がいるよ。
อ้าวไอ้เหี้ย เอาไปวางไว้ตรงไหนก็ไม่ตายวิ่งมาตายเองซะงั้น
โอ้
อืมเฮียคนถึกกู
<laughs>
คนถึกตายยากไอ้ฮะสะดุดกอหญ้าตายเอง
ไอ้เหี้ยแบบ ไอ้เบียร์แกล้งกูยังไม่ตายกูตายเองได้ไงวะ
น่าเบียร์มา โคตรโคตรตึง หมดเลยเปล่า
ตายเลย
ไอ้มุกมิบเมื่อกี้มันก็อยู่อีกอีกที่ที่เราปิดไปนะมุกมิบมุกมิบอะไรอะ โอ้ย
นี่เลยของกูซะด้วยพิเศษอะ
ทำไมแมปมันเป็นสีนี้วะ แมปสีมันแปลกไปปะวะใช่ไหม
สีมันเข้ม
อืมสีมันดูแปลกๆเท่าไหร่เหรอครับเหรอคะ เบียร์สี่สี่กว่าๆมั้ง เบียร์ไม่ค่อยได้เก็บเบียร์โยนะ ซีซั่นนี้ว่าจะเก็บแบบ
เบียร์คิวเดสสี่เก้า
โอ้ ใส่ไม่ได้ดิ สี่เก้า หลวม
เก้า สี่เก้าอย่าพูดเยอะ
ใช่สิจะไปสู้หนุ่มแว่นดำได้ไง
หนุ่มแว่นดำ
ฮ่าอีกแล้ว
หนุ่ม หนุ่มแว่นดำ
นอกจากแซวพวกเขานี้
ก็ก็ ก็เข้าใจว่าเราเราไม่ดี เราไม่ดีไง เธอไปอยู่กับคนของเธอเถอะ ใส่แว่นดำตะโกนไปไปไปกับหนุ่มพูลวิลล่าของเธอเถอะ
อืม ไอ้เหี้ยเบียร์
เงียบจังวะ ยิงไหนกันนะบอทอะ
ใช่พี่ยิงบอล
<laughs> เขาไม่ลงเมืองอื่นกันแล้วมั้ง ลงพาราไดซ์นี่
โดนไปห้าศูนย์มันแค้นอยู่ดิเลยไปยิง
เวลานี้ <laughs> ไอ้เจ้าก็แมนยูอะ หาโชคเชียร์แมนยูอะ
ผมเลิกเชียร์มันอยู่ละ มันอยู่แม่ง
เอาจริง
นูบเกิน
เออเอาจริงเชียร์ไปก็ ไร้ค่า จริงๆตัวผู้เล่นแม่ง ไม่ต้องซื้อก็ได้นะจริงๆอะ ถ้ามันจัดแผนดีๆหน่อย ยังไงหนึ่งนิ้วโป้ง เฮ้ยพาราไดซ์มีคนว่ะ ที่เล่นกี่นิ้วครับเล่นสองผสมสามนะแล้วแต่บางจังหวะ แต่ส่วนมากผมปาดสอง
อ่ะเบียร์เล่นสองนิ้วเหรอ
อืม
ฟางก็เล่นสองนิ้วทำไมฟางไม่เห็นโหดเหมือนเบียร์เลยวะ
อยู่ที่ อี คิว
มาแข่งกันตั้งปุ่มยังไงไอ้ฟางก็ชนะก็เอาแค่นั้นแหละ reset ใหม่
เต็มเลย โอ้ยเยอะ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  ซ้ายเบียร์เข้ามาวะ เดี๋ยวนี่
ไม่หยุดโอ้โห
สู้
โอ้โหเหี้ยโอ้โหมีคนอ้อม
เรียบร้อยคนมาช่วยกูน็
อุ้ย
ขวา
อกก่อนละ
มันมีขวาตรง ต้นไม้แล้วโชค
Enemies ahead!
ที่พี่ mark เลย
เดี๋ยวต้องเอาบนหัวเบียร์ก่อน
ตรงหินตัวหนึ่งต้นไม้นู้นตัวหนึ่ง
Enemies ahead!
ต้นไม้วิ่งมาละ
ไม่ไม่ยัง
Enemies ahead!
อืม
ยัง
เฮ้ยระเบิดทำไมอ่ะ
เน็ตหลุดเน็ตหลุด
前方に敵がいるよ。
ระเบิดทำไมอ่ะ
เฮ้ยเน็ตหลุดมือ
อยู่ไหนบ้างอะ
หน้าผมตัวหนึ่ง
เออแล้วขวาตรง
หมดหมด
หน้าเบียร์มา
สโมกอะตัวหนึ่ง
หมดหมด
หน้าเบียร์มา หลังหิน
โอ้โห เจอขวาตรงต้นไม้นั้นยิง
คน โอ้ย
เฮ้ย
ฟรี
สอง
โชว์มาฝั่งนู้นเลย คนละแก๊งเอาคนละแก๊ง
สันนี่รักฟางจริงๆเนาะ แบบ ฟางตายทีไรต้องตายตามด้วย
มันอยู่ไหนกันวะนี่ จริง เสียอำนาจ
คิดดูฟ้ามันปรับปุ่มมันปรับแค่ปุ่มยิง reset ปุ๊บปรับแค่ปุ่มยิงอ่ะมันเล่นได้ ปุ่มมัน
โคตรโหด
Head toward this point.
บูลลี่ปุ่มกูเหรอ
โดราเอมอนเดี๋ยวเวสป้าไปดู แมป แมปนี้ถ้ามีคูเป้มีบักกี้นี่แม่ง ต้องดวงดีขนาดไหนวะเนี่ย รถเคลื่อนเข้าวง จะโชคดี
ที่เก่าฟาร์มผมอะ
ยืนนี่
ตอนอยู่นั่นน่ะ มีบักกี้ เจอบ่อย
เฮ้ย คนจะหมดแล้วนะ
พี่เล่นใจโลเปล่าเล่นขา มันจะหมดแล้วคนอ่ะ
อืม
เขากดสลับที่นั่งแล้วมันรถมันลงไอ้นี่จริงเหรอวะ ทำไมกดสลับที่นั่งแล้วมันลงเลยทำไมเลือดไม่ยุบกันวะ
ไม่ต้องรอมันจะล้มเองพี่
อืม
ปล่อยมันล้มอ่ะ ขี่แบงแรง
นี่ก็มาตอน
กดสลับปล่อยมันล้ม
อาจารย์อาจารย์โชค
อืม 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 เฮียเงียบเป็นกับป่าช้าวัดดอน อืม
เมื่อกี้
ไปนั่น
อุ้ยอุ้ยไม่เงียบแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่เงียบแล้วนะ
กูแตกกูแตกกูแตก
อยู่ไหนอะ
นั่นไงวิ่งข้ามถนนข้ามถนนไปแล้วเมื่อกี้
เฮียมีตัวข้ามโอ้โอ้
อยู่ไฮ อยู่ฮาตินอยู่ฮาตินฮาตินเต็มเลยฮาตินเต็มเลย
มีตัวข้ามมาแล้วชิมิชิมิ
เฮียจะตายแล้ว
กูเกือบแดน
มันตายแล้วถ้าโดนลุมก็โดดน้ำ
เกาะแตกไปแล้ว ไปแล้วจ้าโชคดี <laughs>
<laughs>
ดำผุดดำว่ายตอดไปตอดมา ไปแล้วจ้า
แต่ฉันใจร้าย
ไปแล้วจ้า โชค
ตัวไหนสะพานเลยก็เราจะข้ามสะพาน
ซอยคอยเน่ ซอยคอยเน่ซอยคอยเน่
กำลังวิ่งไปพี่นี่ได้รถละ
ไปแล้ว
ทุกคนเบียร์สิบเอ็ดว่ายน้ำอยู่อยู่ใต้สะพาน
โชคมันเหลือสี่ตัวครบเลยนะไอ้ทีเนี้ยเราฆ่ามันหมดเราก็จบแล้ว แต่ไม่มีเกาะ ไม่เยอะ อยู่บนสะพานโชค มันอยู่บนสะพานดักอยู่
พี่มาละ
นี่ตรงนี้ตรงนี้มักเหลืองมักเหลือง
อ๋อเห็นละ
เชี่ยมันขับเรือมาด้วยเรือมันโคตรน่ารักเลย เรือมันติ้ง
น็อกตัวนึง
ช่วงมีตัวขับเรือมา
เดินไม่งง
อยู่บนสะพานอีกตัวหนึ่ง
เอาเพื่อน
อุ้ย
อืม เอ ดับเบิลยู ดีไม่แตก
เอา
เออมันไม่โหดมันไม่โหด เฮ้ย
ทำไมยิงกู วะ
I need consumables.
กูไม่มีเกาะนี่
ข้างบนเปล่า ระวังข้างบนเปล่าว่า แต่มันจะขึ้นไปยังไง
เฮ้ยนั่นไง
มอไซค์กูมอไซค์กูบ้าง
วิ่ง
อ๋อ ทำไมเบียร์วิ่งแปลกๆวะกูบั๊กเหรอ
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้
前方に敵がいるよ。
สองตัวเลยตรงนั้นอะ
วิ่งมากลางสะพานสองตัวเลย
จะน็อกตัวหนึ่งพี่
ไม่น็อกได้ไงวะ
ตรงเนี้ยเจ็บมาก
前方に敵がいるよ。
ไม่เห็นเลยว่าโจ
ชุบเพื่อนอยู่หลังรถ
แล้วก็หลังรถเนี่ยตัวหนึ่ง
前方に敵がいるよ。
ชุบเพื่อนอยู่หลังกล่องที่ระเบิดไป
ใช่
ก็ไม่ถึงอีก
Marked a location.
เฮ้ย เอากันจริงนี่
จะน็อกตัวหนึ่ง มีเขียน เอ ดับเบิลยู นี่หว่า น็อกตัวหนึ่ง
สวย
ตรงกล่องน้องตัวนึง
ตรงหน้าเบียร์น็อกมีอีกตัวหนึ่งนะ
จะยิงลอดช่อง เอา
อ่าเหลือตัวเดียว
ชุบชุบปั๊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 บ โอ้ยเอามีอีก
ตรงนี้
前方に敵がいるよ。
นี่เดินวัดว่ะนี่ก็หมายวัดพี่